สวัสดีค่ะ วรพัฒน์สอนสศิโรจน์โสพลค่ะ วันนี้อยู่ในช่วง GRV สัญจรค่ะ สอนจะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรี ไปหาแขกรับเชิญท่านหนึ่งค่ะ ที่ได้รับประทานผลิตภัณฑ์แล้วประทับใจมากๆนะคะ ตอนนี้พร้อมแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อกันหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะกฤษณพันธ์หรือพี่จุค่ะ
พี่จูนะคะ พี่จูค่ะ
ค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหน
อยู่ที่โป่งน้ำร้อนค่ะ จังหวัดจันทร์ค่ะ
โป่งน้ำร้อนนะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ต้องถามอายุแล้วค่ะ เพราะว่าเห็นแล้วสวยมาก ผิวพรรณเปล่งปลั่งขาวผ่องเป็นยองใยนะคะ
45แล้วค่ะ
45 แล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่มีใครเชื่อแล้วค่ะ เพราะว่าตัวสอนเองสอนก็ไม่เชื่อนะคะ สัมผัสแขนสัมผัสขานะคะ นุ่มลื่นตึงทั้งตัวเลย ต้องถามพี่จุเข้าประเด็นเลยค่ะว่า ก่อนที่จะเริ่มรับประทาน GRV เนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
ค่ะ มีปัญหาสุขภาพก็คือว่าเมื่อก่อนพี่มีปัญหาเรื่องมดลูก
ค่ะ
แล้วก็ปวดหลังกระดุกกระดิกตัวไม่ได้เลย
ค่ะ โอ
ช่วยเหลื้ อตัวเองไม่ได้เลย
ค่ะ
แล้วก็มีกลิ่น หลังจากอาบน้ำแล้ว15 นาทีก็เริ่มมีกลิ่นแล้ว
อืม
แล้วก็ ไปหาหมอก็วินิจฉัยโรคไม่ได้
ตรวจไม่เจอว่าเป็นอะไร
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
กลิ่นที่มีเนี่ยมันเป็นกลิ่นยังไงคะพี่
เหมือนออกเน่าๆอ่ะ
อืม
เน่าๆที่ว่า บอกไม่ถูกผู้หญิงอะเนาะเราไม่เคยเป็นกลิ่นเน่าๆอะค่ะ
อืม ทั้งที่เราเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
ใช่ใช่
มีกลิ่นเลย
ค่ะ
นะคะ แล้วหลังจากที่พี่จุได้ทาน GRV ปัญหาเรื่องกลิ่นเป็นยังไงบ้าง
หายไม่มีเลย แล้วก็แห้งสะอาดชุดชั้นในจะไม่มีแบบแฉะ
ไม่มี
ไม่มีปัญหาอีกเลยค่ะ
พี่จุทานยังไง
เช้าสองเย็นสอง
ก็คือวันละ4 เม็ด แล้วทานกี่กล่องมันถึงเห็นผลในเรื่องนี้
ค่ะ คือ พี่ทานมา3 กล่องอะแต่ว่ากล่องแรกเนี่ยคือมันหนักหน่อยหนักหน่อยนึง
อืม
หนักหน่อยนึงก็คือว่าทานแล้วพี่รู้สึกแบบ ยังไงมันเมื่อยเมื่อยที่แรกมันไม่เมื่อยตัว
อืม
ค่ะไม่เมื่อยตัว
ช่วงที่ร่างกายกำลังขับสารพิษออกนั่นเองช่วงสัปดาห์แรกใช่
ค่ะ แล้วง่วงนอน ง่วงนอน
ง่วงนอน
ค่ะง่วงนอนมาก
เออ
แล้วก็สักพักหนึ่งก็คือแบบมันมีการปรับตัวคือเรื่องที่เราเคยปวดหัวอะไรเงี้ยมันก็หายไปแล้วผิวที่แห้งๆอ่ะที่เคยใช้โลชั่นตลอดทั้งวันอ่ะพี่จะไม่มีเลย
อืม ไม่ต้องใช้โลชั่นแล้ว
ตอนนี้ไม่ได้ใช้วันนี้มาก็ไม่ได้ใช้
ผิวจริงๆ
ค่ะ
สดๆสัมผัสได้นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนุ่มแล้วก็ลื่นจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปลว่าสิ่งที่พี่จุประทับใจจาก GRV อ่ะสอนว่าเรื่องที่หนึ่งเรื่องผิวแล้ว
ผิวพรรณที่พี่สัมผัสจริงๆเลยนะคือใบหน้าเนี่ยใบหน้าของพี่เนี่ยแต่ก่อนคล้ำ
ค่ะ ค่ะ
ดำ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกระ
กระ
ค่ะกระที่ว่ามาจากตระกูลน่ะ
กรรมพันธุ์
ใช่กรรมพันธุ์แล้วจะเป็นแบบแข็งๆเหมือนแถวแถวผิวเนี่ย ก็จางหายไปไม่มี
ไม่อยากจะจับตัวเองเมื่อก่อน
ใช่มันจะเป็นมีเสียงสักๆอะ
อืม
เสียงแบบเสียงผิวเราอะเสียงสักแต่ตอนนี้ไม่มีละแล้วก็ที่ใบหน้าของพี่ตรงเนี้ยปกติมันจะเป็นริ้วเป็นเหมือนที่หนังเรื่องปอบุญจิ้น
เออ ค่ะ อืม
เป็น3 ขีด
เออ
ตรงเนี้ยจะ3 ขีด
เขาเรียกว่าริ้วรอยเหี่ยวย่นตอนนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะสามารถซูมได้เลย
ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มี
สักเส้นหนึ่งก็ไม่มีนะคะตึง
ทำย่นแล้วเนี่ยไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะคะตึงมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็จะเหลือตรงนี้นิดนึงแต่ตรงนี้ก็คือว่า ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ไม่ค่อยเห็น
จ้ะ
ถ้าไม่ยิ้มนะคะก็ไม่เห็นนะรอยตีนกานะคะชัดเจนมากกระจางลงหน้าผากไม่มีรอยยับ
ค่ะ
หน้าอก
หน้าอกเห็นชัดมากเมื่อก่อนของพี่จะแบน
<laughs> แบนนะคะย้ำว่าแบน
แบนมากแล้วก็แบบ เหี่ยวเหี่ยวเลยอ่ะแบบ
เออ
จับแล้วรู้สึกเหี่ยวเลยอ่ะ
เพราะเรามีลูกมาแล้ว
ใช่ใช่แต่ตอนนี้อ่ะสัมผัสได้คือ เหมือนตอนเรามีลูกเลี้ยงลูกอ่อนอะ
อืม
นมจะคัดๆอย่างนั้นอะ
ตึงนะคะตึงนั่นเองนะคะยกกระชับขึ้นด้วยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะโหได้เยอะมากเลย
จาก เอาบอกก็ได้บอกว่าเมื่อก่อน32ตอนนี้34
เพิ่มขึ้นนะคะ2 นิ้วค่ะนะคะท่านผู้ชมท่านใดนะคะอยากได้แบบนี้นะคะปรึกษาพี่จุได้ค่ะ <laughs> ค่ะไขมัน
ค่ะ ค่ะ ไขมัน หน้าท้องจะเมื่อก่อนเกือบ70
ค่ะ
โลตอนนี้เหลือ62ละ
ลงไป8 กิโล
ค่ะตอนนี้ไม่ได้ใช้สเตย์ไม่ได้ใช้อะไร
แปลว่าเขาเปลี่ยนจากไขมันเป็นกล้ามเนื้อนะคะทำให้หุ่นสรีระของเราเนี่ย
ล้วนๆค่ะ
firm แล้วก็กระชับจากธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ
สรุปง่ายๆแปลว่าตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเห็นผลหมดเลย
เห็นผลหมดระบบขับถ่าย
ขับถ่ายเป็นยังไง
จะเมื่อก่อนพี่3 วัน 4 วันครั้ง
อู้ แล้วไปเก็บไว้ได้ยังไงอะคะมันเน่า
จริงๆ ไม่รู้ไม่ปวดไม่มีอาการ 3 ถึง 4 วันจริงๆ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ทุกวัน
ทุกวัน ระบบขับถ่ายนะคะท่านผู้ชมทุกวันตอนนี้สุดยอดมาก
ทุกวัน ค่ะ
ส่งผลค่ะพี่พอเราขับถ่ายทุกวันเนี่ยผิวพรรณมันก็จะเปล่งปลั่งสดใสแบบนี้ละค่ะ
ส่งผลตรงที่ว่าเราไปไหนตอนเนี้ย คือเราเขาถามเรื่องอายุเหมือนที่คุณถามอะ
ค่ะ
ว่าอายุเท่าไหร่เราบอกว่าเกือบจะ50แล้ว
ไม่เชื่อ
ไม่มีใครเชื่อคือ 30ต้นๆที่ทุกคนให้คำตอบ
ไม่มีใครเชื่อ
ก็เลยย้อนกลับไปว่าเฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอก็เลยไปดูเพื่อนๆในวัยเดียวกัน
นะคะ ในวัยเดียวกัน รุ่นเดียวกัน
เขาไปแล้ว
<laughs> แต่เรายังอยู่เพราะว่า GRV นะคะ
เขาไปแล้วจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
การนอนหลับเป็นยังไงบ้าง
อ๋อการนอนหลับเหรอเพราะว่า พี่ทำงานดึกอะพี่เลี้ยงหลานตอนเนี้ย ถามว่านอนหลับไหมเพลียไหมพี่ไม่เพลีย นอนก็ไม่ค่อยได้เต็มที่แต่ว่าพี่ไม่เพลีย
ค่ะ ไม่เพลีย
งานก็เข้าสวนทุกวัน ไม่เหนื่อย
ค่ะ
ค่ะสู้ได้เพราะว่าเข้าสวนด้วยขายของด้วยเลี้ยงหลานตอนกลางคืนด้วย
ทำทุกอย่าง
ไม่เหนื่อย
จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร GRV กล่องนี้ช่วงสุดท้ายพี่จู้ฝาก
ค่ะตัวนี้ค่ะ ค่ะ
GRV ให้คนที่ป่วยให้คนที่อยากสวยให้คนที่กำลังทุกข์ใจเรื่องของกลิ่นช่องคลอดเราฝากเลยค่ะ
ค่ะอยากให้ผู้หญิงเราทุกคนเนี่ยหันมาดูแลตัวเองสักนิดนึง รักตัวเองสักนิดนึงแล้วจะมีความสุขเหมือนจุเนี่ยเหมือนพี่เนี่ยว่า GRV ให้ได้จริงๆค่ะประทับใจตรงนี้ค่ะ
ค่ะ นะคะขอบพระคุณพี่จุนะคะขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้ชมคะนี่แหละค่ะเป็นประสบการณ์จริงๆจากใจของพี่จุสาวชาวสวนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะคะเห็นผลลัพธ์เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณหน้าตานะคะช่องคลอดของผู้หญิงเราการขับถ่ายการนอนหลับทุกอย่างนะคะสมบูรณ์แบบไม่น่าเชื่อนะคะว่าเกือบ50แล้วแต่ยังสวยปิ๊งอยู่เลยค่ะนี่แหละค่ะคือผลิตผลของผลิตภัณฑ์ GRV ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมวันนี้สอนแล้วก็สาวชาวโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ